สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test นะครับ เกี่ยวกับสวิทซ์แสงนะครับ ที่ผมได้พูดในคลิปที่แล้วนะครับ โดยการต่อผมก็จะต่อเหมือนที่ผมทำตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะวิ่งเข้าสายเส้นสีดำของสวิทซ์แสงนะครับ ส่วนขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ เส้นสีน้ำเงินนี่นะครับ ก็จะวิ่งเข้าเส้นสีขาว ของสวิทซ์แสงนะครับ ส่วนเส้นสีแดงนะครับ ก็จะต่อเข้ากับโหลด ของที่เราจะใช้นะครับ โดยโหลดที่ผมใช้นะครับ ในวันนี้นะครับก็คือโวลต์มิเตอร์นะครับ ส่วนขั้วลบของโหลดนะครับ ผมก็จะต่อเข้ากับ ขั้วลบของ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายเส้นสีขาวเส้นนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูการทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เปิด เปิดแบตแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเมื่อเราปิดไฟนะครับ โวลต์มิเตอร์จะต้องแสดงการทำงานนะครับ ว่ามีการจ่ายไฟมาที่โหลดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดไฟนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ พอผมทำการปิดไฟแล้วนะครับ สวิทซ์แสงนะครับ จะทำการจ่ายโหลดเข้ามานะครับ ที่โวลต์มิเตอร์ตัวนี้ทำให้โวลต์มิเตอร์ทำงานนะครับ ถ้าเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟก็จะติดนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนถ้ามีแสงเข้ามานะครับ ว่า โวลต์มิเตอร์จะตัดการทำงานหรือเปล่านะครับ หรือว่าสวิทซ์แสงจะตัดการทำงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟนะครับ สังเกตไหมครับ พอมีไฟ หรือว่าตอนเช้าแล้วนะครับ สวิทซ์แสงจะทำการตัดโหลดออกจากระบบนะครับ ทำให้ไฟดับนะครับ นี่เป็นการต่อแบบพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะนำไปประยุกต์ในการใช้งานต่อๆไปนะครับ ว่าสามารถนำไปใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ